สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็น checklist เตรียมพร้อมก่อนที่ patch ใหม่รูทเชลเขียวนะครับ ตัวละครเสริมทัพทีมมาเอลจะเข้าครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูข้อมูล checklist เนี่ยเพื่อนๆ ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นตัวหลุดมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือน้องเมเกอร์ด้านะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางเพจ เซเว่น ดี เอส League นะครับเขาได้โพสต์มาเพื่อนๆ ซึ่งผมบอกเลยว่ารายละเอียดเนี่ยมันโพสต์มาหมดเลยครับ ยกเว้นที่ไม่มาเนี่ยก็คือ skill เอกลักษณ์ครับ ก็นี่เลยนะครับ art ใหม่ของน้องเมเกอร์ด้านะครับ โอ้โหบอกเลยน้องน่ารักเหมือนเคยนะครับ ก็สำหรับเมเกอร์ด้าเนี่ยยังไงผมว่ามันต้องเป็นตัวละครที่ไว้ใช้ตีสัตว์อสูรโดยเฉพาะอยู่แล้วนะ เพราะว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องเนี่ยมัน fix มาอยู่แล้วนะครับ ว่าไว้ใช้ตีบอสนกนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า skill ของเมเกอร์ด้าตัวใหม่นี้เนี่ยเขาจะรีมิกให้เป็นยังไงนะครับ หรือจะเป็นเมเกอร์ด้าไว้ตีบอสนกอัปเกรดหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ผมเดาเองนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปไอคอน skill ต่างๆนะครับของน้องเมเกอร์ด้านะ และที่สำคัญเพื่อนๆ มันมีหลุดมาเป็นคลิปเลยครับ โอ้โหดูดิ <laughs> มันหลุดมาแบบนี้เลยอะ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแบบตอนที่มัน Update ลงเกมจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยหรือเปล่านะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในเวอร์ชันทดลองอยู่นะ เพราะว่า skill เนี่ยเนี่ยครับอย่างเอกลักษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นปะมันก็ไม่มีเขียนนะครับว่าทำอะไรได้นะ แต่ว่ารายละเอียด skill สองอันเนี่ยมีมาแล้วเพื่อนๆ skill แรกนะครับจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็สามารถลดเกจไม้ตายได้หนึ่งจุดนะครับ เหมือนกับ merlin เขียวตัวแรกเลย ส่วนขั้นสูงสุดนะครับขั้นสามเนี่ยก็จะลดได้สามเกจนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับจะเป็น skill ฟื้นฟูที่สามารถถอน debuff ผิดปกติทุกอย่างได้นะครับ แต่ว่าไอ้ความสามารถถอน debuff เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่การ์ด rank สองขึ้นไปนะครับ rank หนึ่งเนี่ย heal ได้อย่างเดียวนะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าการ heal ฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยเป็นจุดเด่นของน้องเมเกอร์ด้านะครับ เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องนะครับ เมื่อตัวเองใช้ skill ฟื้นฟูจะสามารถถอน debuff หนึ่งอันให้พวกพ้องได้นะครับ พร้อมกับมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม stat ทั้งหมดด้วยนะ ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันค่อนข้างทับซ้อนอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ พอที่ขั้นสองที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันสามารถถอน debuff ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันไปชนกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องไงที่สามารถถอน debuff ได้หนึ่งอันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่มันออกมาจริงเนี่ยจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะมีการปรับอะไรอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับข้อมูลเมกาด้านะครับ จบไปเพื่อนๆ เรามาดู checklist ดีกว่าว่ามีอะไรที่เพื่อนๆต้องทำบ้างนะครับ ก่อนที่ patch ใหม่จะ Update มาในวันอังคารหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่จากนี่เลย Holy War Festival นะครับสำหรับของที่มันจะหมดนะเพื่อนๆเอ่อความเมตตานางฟ้าเนี่ยไม่หมดนะครับ แต่ว่าอย่าลืมไปอัพเลเวลกันไว้ด้วยนะ ตอนนี้มันมีปลดล็อกนะครับเลเวลสี่กับเลเวลห้าเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ไม่ใครที่ไม่ได้เข้ามาเช็คเนี่ยอย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยนะ เพราะว่าของที่ได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buff ที่สามารถทำให้เพื่อนๆตีสงคราม Final Boss ได้แรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงเพิ่มรางวัลขับไล่สัตว์อสูรเบลมอสกับเทพอสูรต้นกำเนิดได้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ส่วนที่เลเวลห้านะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คืออันนี้เลย เมื่อเคลียร์ถ้ำฝึกตนนะครับจะได้รับคอนไบเซลเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ค่าพลังยังไม่เยอะเนี่ยตีสงครามสัตว์อสูรไม่ค่อยไหวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มี buff อยู่ด้วยนะ เมื่อเริ่มต่อสู้ในสงครามสัตว์อสูรนะครับจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับอัศวินทุกพ้องได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยเป็น buff ที่ซื้อ หนึ่งพัน มันจะอยู่ สาม ครั้งนะครับ ส่วนใครที่เลือดไม่ค่อยพอยืนไม่ค่อยไหวนะครับ ก็มี เอช พี ช่วยด้วยเหมือนกันนะตรงนี้นะครับ ก็มาซื้อกันได้นะครับ และอันต่อมาอันนี้เนี่ยมันจะหมดในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือการ์ดนำโชคเผ่านางฟ้าเพื่อนๆสำหรับอันนี้เนี่ยอย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับ เพราะมันจะมีของรางวัล step อยู่นะครับ ซึ่งของสำคัญเนี่ยจะเป็น costume ของมาเอลนะครับ อันนี้เนี่ยคือเก็บไว้ก่อนได้นะ มีตัวไม่มีเนี่ยก็ควรเอาไว้ก่อนนะครับ รวมไปถึงแพ็กการ์ดฉลองครบสามปีเจ็ดบาทด้วยนะครับ ก็ถ้าเร่งช่วงนี้นะครับ น่าจะทันอยู่แหละมั้ง ผมว่านะ ส่วนอันต่อมาสงครามบอสกิจกรรมเทพอสูรระดับสูงสุดอาร์บอนะครับ อันนี้ก็จะหมดเหมือนกันเพื่อนๆ ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับ เพราะว่าของดีๆเนี่ยเยอะเลย ซึ่งถ้าเกิดใครที่แลกไม่ทันนะครับ ของที่ควรจะแลกไว้ก่อน ก็คือแพ็กการ์ดฉลองครบสามปีเจ็ดบาทนะครับ หนึ่งกับสองนะ อันนี้ต้องแลกนะครับ พลาดไม่ได้ รวมไปถึงตั๋วนำโชคด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อแพ็คเพิ่มอีกสามชุดเนี่ย อันนี้พลาดไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเปิดไม่ครบหกถุงแล้วก็จะไม่ได้เพชรเพิ่มอีกสิบเม็ดนะครับ ส่วนของอย่างอื่นถ้าเกิดใครอยากได้อะไรนะครับ ก็ไปแลกกันได้นะ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะมี costume นะครับ hero suit ของโกเทอร์กับบันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เอาจริงถ้ามาเริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยผมว่าแลกของสำคัญสำคัญน่าจะพอครบได้อยู่นะ ต่อมาเทศกาลประดับตุ๊กตาหิมะนะครับ อันนี้เนี่ยยังไม่ต้องรีบก็ได้เพื่อนๆ ยังมีระยะเวลาเหลืออยู่นะครับ มันหมดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ส่วน dungeon รางวัลใหญ่โซกาเลนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นดันที่ได้ของพิเศษรายวันนะครับ อันนี้ก็อย่าพลาดเพื่อนๆมาลงกันไว้ด้วยนะครับ เอาจริงหลายคนถ้าเกิดแบบไม่ได้คิดอะไรอาจจะลืมนะ ตรงนี้เนี่ยมันมีแจกเพชรด้วยนะครับ ซึ่งได้วันละเม็ดเลยนะ เพราะฉะนั้นใครลืมเนี่ยอย่าลืมมาเข้ากันด้วยนะครับ และพูดถึงหอคอยโซกาเลนะครับ อย่าลืมมาเล่นเนื้อเรื่องตรงนี้ด้วยครับ เรื่องเล่าสำหรับวิญญาณนะ อันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบนะครับ จะได้เพชรเพิ่มเติมสองเม็ดด้วยนะ เงื่อนไขในการเคลียร์เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยยังสามารถเก็บได้ครบอยู่นะ และสุดท้ายครับ Costume เพื่อนๆสำหรับ costume มาเอลนะครับใครที่ต้องการซื้อด้วยเงินเติมนะครับเหลือระยะเวลาอีกไม่ถึงสามวันแล้วนะครับอย่าลืมมาจัดกันด้วยนะส่วนใครที่กำลังรอซื้อแบบแยกชิ้นอยู่นะครับก็ต้องรอหลัง Update วันอังคารนะครับจะสามารถซื้อชุดของมาเอลแบบแยกชิ้นได้ครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็น checklist ที่เพื่อนๆห้ามลืมทำนะครับก่อนที่จะ Update นะเพราะถ้าไม่ทำทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยมันก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。